ชวนชมสายพันธุ์ดำมี่อีกตัวหนึ่งที่อยู่ที่สวนของพี่ตู่หนองจอก กิ่งก้านสาขาของเขานี่แตกออกมาโดยรอบแล้วที่สำคัญก็คือว่า ข้อกิ่งของเขาเนี่ยสั้นเอามากๆครับนั่นก็เลยทำให้พุ่มของเขาเนี่ย ได้ทรงได้ฟอร์มที่น่ารักทีเดียว ต้นแม่ของเจ้าตัวนี้ ผิวจะเข้มออกดำนะครับเป็นแม่ที่มาจากสุพรรณบุรี แต่ก็เป็นต้นที่ให้ลูกไม่ดำทั้งหมดนะครับ ต้นนี้มาผิวขาวจั๊วะเลย ท่านใดที่อยากจะ ได้ชวนชมสายพันธุ์นี้ วันนี้เราจะทำการระบายขายให้กับพี่ตู่นะครับ โดยขายที่ราคา300 บาท รวมค่าส่ง